อันเห็นเหลืองเต็มทงนี่พี่น้อง เข้าหน้าแม่น้องเมย เนาะ เบิดทงเลย ตอนนี้ 11 โมงกว่าแล้ว ซุมเฮาก็เลยพากันขึ้นแล้วเนาะ แต่ไฮ่นา เดี๋ยวเฮาสิพากันลงไปส่องเบิ่งโต่งกับสาวบุญพี่น้อง สบายดี สบายดีตอนเที่ยงเด้อทุกคน ไป เกี่ยวข้าวมื้อแรกม่วนบ่ ฮะ <laughs> บ่ปาก มื้อนี้ยังม่วนอยู่ เพราะว่ามื้อนี้บรรยากาศดีดี ลมเย็นวอยๆ เลย คันมันลมแหละเนาะ เฮาเฮ็ดเวียกหั่น มันก็บ่เมื่อย ถึงสิบ่ มันก็บ่ค่อยได้นั่งพร้อมเด้พี่น้อง เกี่ยวไปเรื่อยๆ แล้วก็โคกันไปเนาะ เกี่ยวข้าวอัน ป้าด เห็นบ่นี่ อันนี้นาสวรรค์เด้ อีพ่อเป่งน้ำไหลลง เพราะว่าพวกนี้มันก็เริ่มกายเหมาแหละ ว่าแนวนี้ซะ ก็สิไปยามนี่ก็ไฮ่นาช่วงนี้เป่งน้ำ อันพวกเขียวๆ นี่ของขาน้อยเบิด คือสิได้เกี่ยวตามหลังหมู่พุ้นละ คิวสุดท้ายเนาะ ให้น้าสาวเพิ่นเกี่ยวก่อน คันแม่นว่าแดดนะ ขึ้นสวยก็บ่ได้ เกี่ยวบ่พอเท่าใดแล่นเข้าฮ่ม โอ้ย มีแฮงเด้ เย็นห่วยๆ มาเกี่ยวข้าวเด้อทุกคน หาส่องเบิ่งโต่งก่อน ลงบ่บกหรือจังใด ยามมื้อละสามสี่รอบพุ้นเด้ หมู่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเบิดแล้ว นาโตยังได้ยามโต่งอยู่ ความว่าปลาหลาย เป่งน้ำบ่ตก <laughs> ข้าวสุกเต็มท่งยังเป่งน้ำ จากๆ อยู่ มื้อวานนี่ว่าสิพากันลงมาสอน บ่ได้มาจ้อย มื้อแลงก่อน คันขึ้นแต่ไฮ่นาบ่ค่ำบ่มืดเนาะ แล้วก็บ่เมื่อย ปล่อยแล้วนะตัวน้อยๆนะ ปล่อยลงทางพี้เจ๊แม่ เว้าไปแล้วบ่จักเจ๊บ่จักแม่สะบุญ ปล่อยลงผายถิ่มลงโลด ซ่อนย่างลงเลยได้เก็บปลาค่อน้อย <laughs> ตัวหนึ่ง อากาศคือแบบเย็นแฮง โอ้ ปลา ปลา อุ้ย มันมาทอในบ่อนน้ำ เป่งน้ำนี่ ไปลุ้นกันพี่น้อง มื้อเช้ามีคนมายามบ่ ได้อยู่ เออ มื้อเช้าได้หลายเติบ แสดงว่าสวยนี่ก็สิลงอยู่พี่น้อง มื้อเช้าเอื้อยลอยมายาม เมื่อคืนนี่ก็ลงมา คืนได้หลายบ่ เพิ่นบอกเพิ่นมาเมื่อคืนนี่ มากับไผ เออ มากับหัวหน้า มาสามคน คันบ่เมื่อยสิหาเยื่องกะเขียดเยื่องกะปู โอ้ ข้าวแถวแคมพายปีนี้บ่ได้เรื่องปานใด เป็นกอกหยองแกงแหยง โอ้ย เกี่ยวข้าวแล้วเขาเจ้ายังเลี้ยงควายอยู่เนาะ โอ้ย ตกตะลุก ทุ่งนาสีทองแบบงามเลย ลุ้นลุ้น ได้อ่อมได้แอมบ่ หน้าหมุนอุ้ยปุ้ยเลย ควาย เขาเจ้าเลี้ยงควายพี่น้องเบิ่ง แม่ใหญ่แล้วบ่ได้เกี่ยวข้าวเด้นะ โอ้ สะออนป่าผักขะแยงเด้ กลายเป็นตูบร้างไปแล้วนี่ ลุงเลินหื้อคืออันผ้าต่างไปปกกองข้าว มีอยู่ ฮะ ใส่ เขาเลยยังบ่ได้เห็นอยู่ เพิ่นได้เห็นแล้ว <laughs> โอ้โห เจ้า มีปลาอะไรบาง น้ำมันไหลแฮงอยู่ได้นี่ แฮงกว่าเมื่อวานอีก เพราะว่าพากันไล่น้ำออกไปให้นะ เห็นปะ ข้อยก็บ่เห็นคือกัน <laughs> แต่เห็นแต่น้ำติ่งเนาะ ไปะ เดี๋ยวซันสิ โอ้ย มันขึ้นแล้วสะบุญ ปลาค่อน้อยนะ ตั้งกล้องไว้ก่อนเลยทุกคน คักอะลีนี่ฮะ เกี่ยวข้าวแล้วยังได้พากันยามโต่งอยู่ เห็นบ่หมู่ปลาเข็ง อู้ นั่นๆๆๆ ปลาเข็งพี่น้อง ยกก่อน ยกก่อน เออ ถืกมือข่อย แป๊บ แป๊บ สาวบุญแนมไป ยิ้มยิ้ม สิไปแคปเอายิ้ม ถอยไปแน่ ถอยหลังแน่ โอเค เอามาเลย มาเลย ระวังเหล็กตะปูเด้อ ถอดได้เลยจ้า ระวังเหล็กตะปู ถอดขึ้น โอเค ถอยไป ถอยไป ถอย ไป เดี๋ยวสิพาไปลุ้นพี่น้อง ใส่สวดๆ บ่ อู้ สาวบุญ นี่พี่น้องแตกสวดๆ อยู่ ป้าโถ ทั้งปลาค่อปลาเข็ง อ่ะ ซ้ำมา ซ้ำมา นี่จ้า พอได้ยามอยู่เด้อ เอ้ย อีแม่เฒ่าเราก็เลยมาส่องเบิ่ง บ่ได้พากันเกี่ยวข้าวบ่
ยัง
ข้าวทันสุกแน่
หลายเนาะ
<laughs> หลายเนาะเราอะ หลายอยู่ พอได้ยามจ้ะ แม่น ผู้ชุมเจ้าเอ้ย เห็นบ่โตปลา
หากะมายามอยู่บ่
รอบเช้าน่ะยามไปแล้ว
โอ้
ปลา เช้ามาไหนจ้า
เอาลูกโน้นบอกเขา
เช้ามาอีกแน่ กล้องจักเห็นหยังบ่ บ่ถึง นี่ ป้า ป้าขึ้นเมือป้า หมาเราก็มานำพี่น้อง โอ้ย หมาแฝดบ่นี่ จะแม่นว่าด่างคือกัน ควายกินหญ้า ควายนี่มันเล็มกว่างัวเด้ ไป เมือแล้ว พอได้ยามเช้ายามแลงนะ ยามนี่ป่ามันๆเด้พี่น้องเนาะ เขามันกินดอกเขา กินเขา เป็ดไก่กับมันกัน อันนี้ผักขะแยง เป็นป่าอยู่บ้านสวรรค์น่ะ เขาซุมเพิ่นน่ะโนนพี่กะสุกละ เบิ่งน้ำแถวไฮ่นา ไป มาส่องเบิ่งแม่ยายรุ่นทอดกล้วยแล้วหรือยัง ว้า
เติมน้ำมันนี่ก็
ขึ้นมาอีแม่ทอดกล้วยทันได้แล้วเด้อทุกคน กล้วยเด้อทุกคน นี่ไง อันนี้เราจะขอชิมนะ
ถุงละ 10 บาทเด้อ บ่ได้ขายเด้อ 5 บาทนะ
คันได้ทอดกล้วยแล้วก็เบิดมื้อเบิดเว็น โอ้ย เจ้านั้นก็เกี่ยวข้าว เจ้าก็อยากหาแต่แนวเฮ็ดเด้ ให้มันสุกไข่เป็นวีแล้วนะ หาก็กินยานะ บ่ได้พักผ่อนอีกแล้ว
เออ ก็นั่งเฮ็ดเป็นมันสิหนักหนา
น่ะ ท่านเว้าเลย
อ้าว ก็นั่งเขี่ยอยู่ในหม้อนี่กะ บ่ได้หาบ่ได้แบก
แต่ว่าเกี่ยวข้าว แม่ข้าวมันทันได้อิ่มเลย
โอ้ย ยังกะยานะคะ เพราะบ่ตกน้ำมื้ออื่นกูก็นำ
มันยังเขียวๆอยู่เลย
เขียว ตัวเขียวนะ ข้าวอันนั้น ข้าว 11 เนี่ยมันป่นห้องตะกร้า
นั่นน่ะ
มันจะดำเลย
อยู่ในตะกร้านะ
นี่นะ ปารีปอดขึ้นมาหนึ่ง
นั่นลงทาง
รอบนี้เพิ่นนะ เพิ่นสิขายถุงละ 10 บาทเด้อพี่น้อง
ใส่เต็มถุงแล้ว
แต่กี้เฮ็ดถุงเท่าไหร่
เอามาซิม มาซิม
ถั่วลูกกินกล้วย ลูกกินกล้วย
ปาดโถเบิ่ง ลูกเทวดา งวนติแม่เอ้ย หัวส่องขยาอยู่ในคันไดนี่
เอาดึงมานำมา
กินลูก
มันย่างตามกฎแล้ว
เห็นจะผ่าหัวเด้อ
เฮ้ย มันอยากกินโทรศัพท์เฮา ให้ เว้าดูฮะ ตัวใดเว้าได้ ฮะ ตัวใดซื้อกระสอบเงินกระสอบทองนี่นะ อู้
อีแม่เมื่อวาน
ซื้อไปแต่
สอบเงินไอ้สอบทอง
อันนี้ทอง อันนั้นเงิน ปาดโถ งัวก็ได้ ซื้อบ่เป็นตาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเลยผู้เจ้า
จองอันงวยชีนั่งบ่ยอมปล่อย
โอ้ มา มันเคยกินบ่
นางก็เล็ดออกมาเมื่อวาน 10,000 นางว่า
ปล่อยแม่ แม่บักน้อยๆนี่
งัวสอดบ่
งัวสอด งัวธรรมดา
เด้นี่ บักหันซานี่นะ ปล่อยให้เราไหม
10,000 บ่ธรรมดา
ของแกเฮ็ดเกิด
ของ
งามเลย โครงมันใหญ่
งัวสุกมอมา
งัวเถิก
เลี้ยงไว้
พอดี
ผูกมันไปอ่ะ
เลย
ซื้อหันษาเขาบอกว่าแม่
โอ้ กลัวบัก
พอดีเขาเป็นชาบ่
จำปายังจะเคยซื้อแล้ว
เคยซื้
ออกพรรษาตอนเที่ยงคืนนั่นเด้
ออกพรรษาเลย
เป็นอะไร กล้วย แล้วเราเฮ็ดกิน
มากินก่อน มากินยาช่วย
บอกกี้บ่จักว่าเกี่ยวข้าวบ่
เห็นทอดกล้วยคือเห็นเจตุยตุยพี่น้อง
กินฮอดใบเตยบ่
เราน่ะเรามากเรากินเป็นตาแซ่บแต่ใบเตยเรากินบ่ได้ยัง แซ่บ กรอบ ครัวก็ครัวโคกๆนี่แหละ
ให้เขาเอิ้นมาเลย
กินข้าวแล้วบ่ คือแล้วไว้แท้
เฮ็ดตอนนั้น บ่แล้วสิไปกินอยู่ตู้บ่ซะ
คือยังทำว่าห้างก็ขึ้นมา
ไผค่อยนี่มันเป็นจั่งใด
บ่แม่นมันอั้นบ่
ทอดตั้งแต่เช้ายันค่ำ
เออมันถ่านจักถ่านยังไงได้เฮ็ดคือลืออยู่
ขีบออกเลยก็เอา
มันบ่อยากเฮือง
ตัวใหม่ใส่มัน
โอเคทุกคนเอ้ยไปหากินข้าวกินน้ำก่อนเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
มัน
รับไปกินข้าวี
สบายด
สวัสดีจ้
เจ้าของ
มา
า
กินข้าว
ที่เขาใช้
เกี่ยว